สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็ ขออีกคันหนึ่งนะ เป็น PPV คันสุดท้ายนะครับ ก็พอดีรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย มาเมื่อวันก่อนนะครับ รถไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มาล้างปุ๊บ ปรับสภาพสปาภายนอกภายในนะครับ ก็ตั้งขายได้เลยคันนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมากนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ตัว สองจุดแปด นะครับ TRD Sportivo นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สีดำคันนี้นะ ราคานะครับ เปิดขายแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นเองนะ ผมเห็นราคาตอนแรกผมยังตกใจเลย เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ย นะครับ ลอง search ไปใน Facebook หรือที่อื่นก็ได้ เขาขายกันอยู่ประมาณหนึ่งสองหนึ่งสองปลายนะครับ ที่นี่คันนี้ก็ไม่หกหมื่นเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะเป็นรถ ของเจ้าของอาคเนนะครับเขาซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เป็นตัว TRD นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อหลังคาดำนะครับ ถ้าเป็นตัวรถขาวอ่ะจะเป็นหลังคาดำนะครับ แต่คันนี้มันเป็นรถดำมันก็เลยดำทั้งคันเลยนะ แต่ภายในเป็นดำแดงนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ก็มีลูกค้ามาพอดี <laughs> เขาก็มาดูดูไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มี Fortuner หลายคันเลยนะครับ พวก Legender อะไรก็มีนะครับ Mu-X ก็มีนะ เครื่อง สามพัน ขับสี่นะ ตอนนี้มีแล้วนะครับ Mu-X ขับสองก็มี Legender มีสีดำแล้วก็สีขาวสามคันนะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับ พอดีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ โดยส่วนตัวผมชอบด้วยแหละนะครับคันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นรถที่รุ่นเป็นรุ่นพิเศษแต่ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าหล่อมาก ชุด part ด้านหน้าของเขามันก็จะแตกต่างจากตัวที่เป็น New Fortuner ธรรมดาไปนะครับ เพราะว่าชุดตรงนี้ทุกกันชนด้านหน้าเขาจะเป็นดีไซน์ของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับ จะเป็นของ TRD นะครับ มีไฟตัดหมอกครอบโครเมียมอะไรให้สวยงามเลยนะครับ ไฟดวงหลักก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Bi-Beam นะครับ เฉพาะรุ่นของเขาเลย เป็นสีดำนะครับ สีดำเงาทั้งคันเลยนะครับ รถนี่สีเดิมนะครับ แท้ๆเดิมๆเลยสวยๆ เป็นล้อดำนะครับ ใครที่ชอบแบบดุๆนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะ ก็ทะเบียนคล้ายๆคันเก่านะ ที่มีอยู่ตอนนั้นนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ Bi-Beam ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ รถสวยๆนะ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ part เดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับล้อแม็กเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นยางตรงรุ่นเลยเป็นยาง Goodyear เอส ยู วี นะครับ ต้องบอกว่า เป็นยางขนาด สองหกห้า สามสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แม็กใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดิสเบรก เรียบร้อยนะครับ เป็น TRD นะครับผม ชุดช่วงล่างของเจ้า TRD Sportivo นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะเนี่ย พวกคอยสปริงอะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็น TRD หมดเลยนะ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันทำมาเป็นเขาเรียกว่าช่วงล่างสไตล์ของเขาเลย มันจะกระด้างกว่าตัวที่เป็น All New Fortuner ปกตินะครับ ถ้าเป็น Legender ก็ชุดช่วงล่างก็เป็นเฉพาะ Legender อีกนะครับ สวยมากนะครับไม่ใช่สิ ถ้าเป็น Legender ก็จะเป็นชุดช่วงล่างของ ที อาร์ ดี แต่ถ้าเป็นตัว จี อาร์ Sport โฉมปัจจุบันจะเป็นช่วงล่างของ จี อาร์ Sport เองนะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็มีกาบบันไดด้านข้างมาให้นะ เป็นสีดำนะครับ อาจจะมีรอยเหยียบขึ้นไปบ้างนะ เมื่อกี้ลูกค้าชมรถไปอยู่เนาะ เป็นสีดำเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ รถสวยๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ คิ้วล้อนะครับ ใหม่ๆนะ ช่องไฟประตูนี่เดิมสนิท กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงปลายนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านในดีกว่า เนียนมากจริงๆ เมื่อวานรถมาถึงยังไม่ได้ล้างผมเดินไปดู โอ้โห ตกใจเลย สวยมากนะครับคันนี้ คือผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรุ่นที่น่าจะไม่มีผลิตแล้วนะครับ เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย รุ่นที่เป็น Fortuner ที อาร์ ดี ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ป้ายแดงน่าจะไม่มีละ ก็จะมันจะมีอยู่ในตัวเฉพาะ Used Car นะครับ เป็นรถมือสองนั่นแหละนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมๆ ดูเบาะนะครับ หมอนเหมือนอะไรนะใหม่ เอี่ยมกริบนะครับ รถนี่ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ คันนี้นะ ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่ ใช้งานได้จริงนะครับ scuff plate ก็เป็น ที อาร์ ดี นะครับผม รุ่นที่เป็น ที อาร์ ดี เนี่ยลำโพงก็จะเป็น เจ บี แอล หมดละ ชุดชุดเครื่องเสียงของเขาเป็น เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะครับ มีลำโพงประมาณ สิบ จุดได้ มี sub bass อยู่ที่ฝาท้ายด้วยนะครับ มันจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปๆนะครับของ Fortuner นะ กระจกก็ Toyota แท้ทุกบานแน่นอนนะนะกลุ่มลูกค้าตรงนั้นแหละครับ มาดูทั้งตัวที่เป็นแต่ง โฟร์ wheel ไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่ามีช่วงนี้ที่บริษัทเพชรยนต์มีรถ พี พี วี Fortuner เข้ามาเยอะนะครับ ก็มีลูกค้ามาเลือกดูกัน ตัว ที อาร์ ดี นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นดำแดงดำแดงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสีแดงนะครับ เป็นสีเทามือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ตัวที่ตัว ที อาร์ ดี Sport เนี่ย เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะครับ คือกดแล้วปล่อยทิ้งได้เลยกระจกไหลเองนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากนะครับ และเอกลักษณ์ของเขาอีกตรงนึงนะครับ คือตรงปุ่ม Push Start เนี่ยตรงปุ่ม Engine เนี่ย จะมีโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี Sport ที อาร์ ดี นะครับ เนี่ย Sport เป็น ที อาร์ ดี นะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำอะไรของเขาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดท้ายจากตรงด้านล่างนี้นะ แล้วก็ฝากระโปรง ฝาน้ำมัน อันนี้เปิดท้ายนะครับ อันนี้เป็น auto start อะไรต่างๆนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงหกหมื่นนั่นเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ ผมไม่ได้เอากุญแจมานะครับ นี่นะ เลขไมล์หกหมื่นแปดพันสามร้อยหนึ่งกิโลนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สวยงามมากจริงๆ คันนี้นะ เป็นรถของรู้สึกถ้าผมไปดูประวัติมาแล้ว น่าจะเป็นเจ้าของอาคาเนเขาซื้อไปเก็บไว้ตอนนั้นแล้วคงไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ก็เลย นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าใครที่อยากได้รถครอบครัวไปใช้งานสักคันหนึ่ง แต่ยังหลงไหลในความสปอร์ตนะครับ ยังรักความ เรียบหรูแต่ดูสปอร์ตแล้วไปครอบครัวไปได้ทั้งบ้านนะครับ คันนี้เลยนะครับ Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ ติดต่อได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ นอกจากรถกระบะนะครับ ก็มีรถพวก พี พี วี นั่นแหละนะครับ ที่แซมแซมมาบ้างนะครับ คือ Fortuner เนี่ยมันจะมีระบบควบคุมอะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะครับ เขาเรียกระบบอำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่ผู้ใช้นะ เดี๋ยวให้ดูกันตรงนี้ว่ามันมีอะไรบ้างยิบย่อยเนาะ ตรงเนี้ยเอาตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มปรับ เมนูต่างๆนะครับ ที่แสดงผลตรงนู้นนะ เราต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ปรับเลือกเซตดูค่าอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายของเขาจะเป็น Entertainment Entertainment ก็คือปรับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุ เปลี่ยนเพลงเบาเพลง รับสายวางสายอะไรต่างๆนะครับ ก็มี Airbag ถึง เจ็ด จุดด้วยกันนะสำหรับ Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Cruise Control นะครับของ Fortuner นะครับ ก็เป็นรุ่นตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แต่ใช้งานได้คือเสถียรนะครับ ก็คือล็อกความเร็วเราขับไว้ร้อยหนึ่งเราอยากล็อกเราก็กด ล็อกปุ๊บแล้วเรากดเอาลงทีหนึ่งก็เซตมันก็จะล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยตลอด เวลาเราจะยกเลิกเราเหยียบเบรก ตรงนู้นนะครับ หรือว่าเราจะกดตรงปลายก็ได้ มันก็ยกเลิกเช่นกัน นะครับ มาพร้อมเกียร์ระบบ Paddle Shift นะครับ มีบวกลบเนี่ยครับบวกฝั่งนี้ลบ นะครับ ก็คือเราบางทีเราขับขึ้นเขา change เกียร์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เราจะ kick down เอาก็ได้นะครับ หรือจะปรับเป็น Tiptronic จากเกียร์ตรงนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ อยากไฮโซโก้เก๋ก็ปรับ Paddle Shift ก็ดีดทีหนึ่งมันเกียร์มันก็ change เลยนะครับ ตัวไฟก็เป็น auto นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย เปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอะไรของเขาเองนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็น ที่ปัดน้ำฝนหน้าและหลังนั่นเองนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็เป็นจอ L เป็นจอของ U เจ บี แอล นะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เป็นจอ Android นั่นแหละ แต่ก็มีแบบใส่ ซี ดี ได้นะครับ สามารถ Bluetooth ยู เอส บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ปกติ แล้วก็มีช่องใส่ Memory อยู่ตรงนี้นะครับ มันต้องมีเมม ถ้าไม่มีเมมเนมน่าจะเปิดแล้วไม่มีปัญหานะครับ ต้องใส่เมมไปด้วย แล้วก็ตัว Air ก็เป็น Air Auto นะครับสำหรับตัว Sigma โฟร์ เนี่ย Air Auto ก็คือใช้งานง่ายแล้วเราขึ้นมาเรากด Auto ทีเดียวเองนะ เราจะลงเราก็กดปิดนะครับ อุณหภูมิมันจะปรับ ตามในห้องโดยสารเลย ถ้ามันร้อนมากแอร์มันก็จะแรงก่อนแล้วมันก็จะเบาเองนะครับ คือผมว่าสะดวกสบายนะครับ กับ คนที่มีอายุหรือว่าแบบวัยรุ่นอะไรก็ใช้ได้หมดนะ ตรงนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนเกียร์โฟร์นะครับ แต่ปกติเมื่อก่อนมันจะเป็นหัวเกียร์เล็กใช่ไหม มันจะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีเนี่ย High ทู High โฟร์ แล้วก็ Low โฟร์ เนี่ยครับ ก็มีปุ่มลงทางลาดชันคือตรงนี้นะครับ ก็แบบช่วยชะลอลงทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้รถเราแบบ steer ออกข้างทางไป ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม traction control นะครับ ไม่ใช่กดแล้วเปิดนะ กดแล้วมันจะปิดนะครับ มันเปิดของมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะ บางทีหลายท่านไม่รู้นะว่าแบบ traction control เปิดปิดตรงไหนอะไรนะครับ คือรถทุกคันสมัยใหม่มัน traction control มันจะเปิดไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เรากดเมื่อเราปิดมันนั่นเอง ชุดเครื่องเสียงด้านหน้าก็เป็น เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล สองฝั่งเลยนะครับ ผมบอกแล้วมันมีลำโพง สิบ จุด ไฟห้องโดยสารเป็น แอล อี ดี ด้านบนนะครับ ก็กระจกใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ เบาะแถวสองก็เป็นสีดำแดงเช่นกันนะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสวยๆเลยคันนี้นะครับ ตัว ที อาร์ ดี เนี่ยเบาะเป็นแบบนี้ผมบอกแล้วว่ามันกว้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชะเง้อไปให้ดูด้านหลังนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากเลยนะครับ ตัวเบาะแถวสองสามารถปรับได้สามระดับนะครับ ปรับพนักพิงเนี่ยได้สามระดับนะครับ แล้วพับเก็บง่ายมากเลย พับมือเดียวเลย ดึงจากตรงนี้ ตบเบาะเบาะก็จะกลิ้งขึ้นไปข้างหน้านะครับ ภายในห้องโดยสารสะอาดนะครับ มีแอร์อยู่ด้านบนนะครับ มีแอร์อยู่ด้านบนนี่นะครับ แล้วก็มีบาร์ให้เรียบร้อยนะสำหรับตัว Fortuner นะครับ มีที่จับอะไรเรียบร้อย ด้านหลังก็มีที่ชาร์จแบตให้สองจุดนะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์กับ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะ จะเป็นแบบเต้าเสียบนะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับเนี่ย ก็ผมมองว่ายังเป็นรถที่น่าใช้นะสำหรับตัว Fortuner นะครับ คือชุดช่วงล่างเขาว่าดีอยู่แล้ว เป็นรถหลักล้านนะ แต่ราคาแบบ คือเวลาซ่อมค่า maintenance อะไรต่างๆต่ำมากนะครับ น้อยมากนะครับ เนี่ยไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ โลโก้เนี่ย TRD Sportivo Sigma โฟร์ ที่ผมบอกว่ามันเป็นรุ่นที่สุดแล้วสุดอีกอะครับ คือสุดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ เป็น ที อาร์ ดี แล้วก็ว่าพิเศษนะครับ แล้วเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออีกนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ผมมองว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ยังน่าใช้อยู่นะ รถสวยๆเดิมๆนะ ไม่มีแบบจอดจมน้ำอะไรนะดูนะครับ โช้คเชิร์กอะไรต่างๆนะ เพลาหลังนะ เนียนๆนะครับ รถเดิมทุกจุดเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ กับตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้นะสำหรับยังไงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวรถครอบครัวค่าย Toyota นะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sigma โฟร์ คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็คือเรามีรถให้ท่านเลือกมากมากมายเลยนะครับ อยากดูรุ่นไหนก็ลอง add ไลน์หรือโทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่วันนี้อยากนำเสนอคันนี้เพราะผมมองว่าราคาประหยัดกว่าที่อื่นเป็นแสนเลยนะครับ ที่เราขาย หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะที่ที่อื่นขาย หนึ่งสอง นะครับ เผลอๆมีสองปลายนะ ผมบอกเลยตัวเนี้ยจะเป็นตัว rare item เพราะว่าไม่มีผลิตและหายาก แล้วคือรถนี่สมรรถนะช่วงล่างดีมากนะครับกับขุมกำลัง สองจุดแปด ลิตรนะครับ มีเกียร์โฟร์คือไปได้ทุกที่จริงๆ คันเดียวจบครับ คันนี้นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ